สี่เหตุผลที่คุณต้องทำเพิ่มถึงแม้ว่าคุณมีสวัสดิการอยู่แล้วก็ตาม ทำในที่นี้คือทำประกันสุขภาพ ส่วนสวัสดิการในที่นี้คือสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลตามสิทธิที่ทำงานที่คุณให้ครับ เหตุผลที่หนึ่ง ประกันสุขภาพเป็นสวัสดิการติดตัว แม้ว่าคุณยังเป็นเจ้าหน้าที่ขององค์กรอยู่ หรือเวลาออกมาแล้วก็ตาม หากคุณเจ็บป่วยด้วยเหตุปกติ หรือเจ็บป่วยด้วยเหตุฉุกเฉิน คุณสามารถเข้าพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลได้ตลอดเวลา สำหรับบางสวัสดิการค่ารักษาพยาบาล เช่น สวัสดิการค่ารักษาพยาบาลของพนักงานรัฐวิสาหกิจ สวัสดิการค่ารักษาพยาบาลของข้าราชการ ซึ่งเป็นสวัสดิการที่ให้ความสะดวกถึงบิดา มารดา คู่สมรส บุตรของพนักงานเจ้าหน้าที่ด้วย โดยมีข้อแม้ว่ายังมีสถานะปฏิบัติงานให้กับองค์กรดังกล่าว ทันทีที่พนักงานหรือเจ้าหน้าที่ลาออกจากองค์กร สวัสดิการที่เอื้ออำนวยถึงบิดามารดาของเจ้าหน้าที่ คู่สมรสและบุตรสิ้นสุดไปด้วย เหตุผลที่สอง กรณีที่คุณเจ็บป่วยฉุกเฉินในต่างจังหวัดหรือต่างประเทศ คุณสามารถเข้าพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลในท้องถิ่นได้ โดยไม่ถูกจำกัดด้วยระเบียบการใช้โรงพยาบาลตามสิทธิ์ เช่น ข้าราชการต้องใช้บริการการรักษาพยาบาลกับโรงพยาบาลรัฐที่ทำเบิกจ่ายตรงกับกรมบัญชีกลางเรียบร้อยแล้ว หากไปใช้บริการกับโรงพยาบาลเอกชน หรือโรงพยาบาลรัฐอื่นที่ไม่ทำเบิกจ่ายตรงกับกรมบัญชีกลาง ข้าราชการจะต้องสำรองจ่ายไปก่อน สำหรับพนักงานรัฐวิสาหกิจต้องใช้โรงพยาบาลตามสิทธิ์ซึ่งทางหน่วยงานได้กำหนดไว้ สำหรับพนักงานเอกชน ต้องใช้โรงพยาบาลตามสิทธิ์ที่ตนเองเลือกไว้กับประกันสังคม เหตุผลที่สาม คุณสามารถเลือกแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเทคโนโลยีขั้นสูงเพื่อบำบัดรักษาโรคหรืออาการที่เจ็บป่วยรุนแรงให้ทุเลาและหายอย่างรวดเร็วได้ โดยไม่ต้องเสียเวลาเข้าคิวเพื่อรอแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่ต้องการคำปรึกษาและบำบัดรักษา เช่น คุณไปปฏิบัติงานในต่างจังหวัด และประสบอุบัติเหตุจนกระดูกแตกหัก ต้องมีการผ่าตัดเพื่อดามกระดูก แต่เมื่อเข้าไปใช้บริการที่โรงพยาบาลท้องถิ่นกลับพบว่าไม่มีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านศัลยกรรมกระดูก คุณสามารถแจ้งให้ตัวแทนประกันชีวิตทำเรื่องส่งตัวจากโรงพยาบาลในพื้นที่ มาที่โรงพยาบาลที่มีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านศัลยกรรมกระดูกให้การบำบัดรักษาได้ เหตุผลที่สี่ ไม่ถูกจำกัดวงเงินค่ารักษาพยาบาลตามสิทธิ์ที่หน่วยงานให้ เช่น การรักษาโรคมะเร็ง ในการรักษาขั้นต่างๆ ต้องมีการฉายแสงโปรตอน ให้คีโม จนถึงการให้ยามุ่งเป้า ซึ่งการให้ยามุ่งเป้านั้น สวัสดิการค่ารักษาพยาบาลของข้าราชการ สามารถให้เพียงได้หก เข็มเท่านั้น หากเกินกว่า หก เข็ม คุณจะต้องจ่ายเงินเอง ด้วยเหตุผล ยารักษาโรคมะเร็ง ยามุ่งเป้า เทคโนโลยีขั้นสูงเพื่อการบำบัดรักษามะเร็งนั้น เป็นส่วนเกินสิทธิที่รัฐไม่สามารถให้การสนับสนุนได้ ส่งผลให้พนักงานรัฐวิสาหกิจ ข้าราชการ พนักงานเอกชน หรือแม้ สามสิบ บาทรักษาทุกโรค ต้องมีส่วนร่วมจ่ายในส่วนเกินสิทธิดังกล่าว และนี่คือ สี่ เหตุผลที่ต้องทำเพิ่ม ถึงแม้ว่าคุณมีสวัสดิการอยู่ หากคลิปวิดีโอนี้เป็นประโยชน์แก่คนอื่น ขอความร่วมมือแชร์ไปที่สื่อสังคมออนไลน์ที่คุณใช้เพื่อเปิดการมองเห็น กรุณากดปุ่มหัวใจ กด subscribe เพื่อรับการแจ้งเตือนว่ามีคลิปวิดีโอใหม่มาแล้ว ขอบคุณครับ